มื้อนี้เลิกงานมาบ่ได้เฮ็ดกับข้าวนะครับก็เลยมาแวะซื้อกับข้าวร้านนี้ครับเบิ่งแหน่แม่ค้าเพิ่นเอาอีหยังให้สีภรรยาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้ผมก็เลิกงานมาห้าโมงแลงนั่นล่ะครับเพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดอูเนาะก็แว่นมอเตอร์ไซค์จากโรงงานนะครับกลับมาฮอดบ้านใช้เวลาประมาณห้าถึงสิบนาทีนี่แหละครับเพราะว่ามันอยู่บ่ไกลกันเนาะส่วนสีภรรยานะครับนางก็เฮ็ดโอเลิกประมาณทุ่มสี่สิบห้าพุ่นล่ะครับเพราะฉะนั้นผมก็กลับมาก่อนนั่นนะครับได้พัสดุมาพร้อมอีกแล้วนะครับสั่งแต่พัสดุเด้มีผู้ใดเป็นคือกันบ่ <laughs> นี่แหละครับภารกิจมื้อนี้ก่อนเฮ็ดกับข้าวนะครับถ่ายน้ำบ่อปลาเนี่ยจักหน่อยนึงขุ่นแห้งนะครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ่อปลาผมมันเป็นแบบกรองน้อยๆน่ะนะครับถ้าสิรอให้ตั้งแต่ใส่ระบบกรองมันก็สิบ่ทันน้ำก็สิขุ่นทิ่มนะครับเสียดายปลาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเคยปล่อยไปโดนแล้วน้ำมันเน่าแล้วปลามันตายไหมครับพี่น้องโอ้ยบางแน่นะครับมีตัวน้อยตัวใหญ่ ไปครับพี่น้องมานี่เตรียมแนวกินได้บาดนะครับถ้าสีภรรยาเพิ่นเลิกงานเมนูมื้อนี้ก็ง่ายๆนะครับตำบักหุ่งนี่แหละ <laughs> นะครับคืออิหยังบ่ออกก็ตำบักหุ่งได้พี่น้องนะครับผมว่าเมนูตำบักหุ่งนี่โอ้ยนะครับกินง่ายคักแล้วก็แซ่บพร้อมนะครับคืออยากยามใดก็กินยามนั้นอีสายฝานบักหุ่งครับพี่น้องเคยเห็นบ่ <laughs> เวลาฝานนี่ก็สิแบบไอ้ใส่มีดสองคมนะครับฝานเข้าหาเจ้าของนะครับก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับยำบักหุ่งต่อบาดนี้ครับจังสิได้ไปรับเพิ่นนะครับ ยำบักหุ่งแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมกับแว่นมอไซค์ไปหับสีภรรยาต่อครับนี่เลยนะครับมาฮอดโรงงานแล้วครับสิไปแวะหับเพิ่นได้บาดนี้ครับพุ่นนะนางก็กำลังย่างตุลีตุลีออกมาแล้ว <laughs> นะครับพี่น้องมื้อนี้เอาเปลี่ยนกันเฮ็ดโอเอานะครับเพราะว่าชีวิตเฮาแบบไอ้เลี้ยงลูกนำน่ะนะครับพี่น้องก็เลยต้องเปลี่ยนกันเนาะนี่นะครับมาฮอดร้านแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้องนี่นะครับพี่น้องแนวกินกับตำบักหุ่งปะไปเบิ่งกันว่าสิเป็นอีหยังนี่มา พอมาฮอดร้านนะครับนางก็สีเอาเลยเด้ตัวนี้นะครับตัวบักใหญ่เลยนะครับพี่น้องปลาทับทิมเผาแม่เป็นตาแซ่บคือหยังนี่แต่ว่าแถมพิเศษนะครับผมบ่ฮู้เด้ร้านนี้นะครับนี่เพิ่นบอกว่าจังซี่นะครับพี่น้องซื้อปลาเผาแถมตำบักหุ่งฟรีเพิ่นว่าถ้าเฮาบ่ตำเฮาก็สามารถให้แม่ค้าเพิ่นตำให้ได้ครับห่วยพอแม่ค้าถามแนวนี้ผมก็เอาเลยแล้วให้แม่ค้าเพิ่นตำให้เนาะ <laughs> ของฟรีไผสิบ่เอาครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็ได้คูปองความครับพี่น้องมานะครับใบน้อยๆเมื่อกี้นี้นะครับซื้อสิบโตแถมหนึ่งโตนะครับสำหรับปลาเผาร้านนี้เลยนะครับนี่เบิ่งไปเพิ่นเอาครับพี่น้องพิกัดก็สิอยู่หลังเซเว่นสะพานซีนะครับพี่น้องผู้ใดอยู่แถวสะพานซีจะฮู้ดีเนาะ <laughs> นะครับพี่น้องไปนะครับแล้วเรียบร้อยก็กลับบ้านกันได้บ้านนี้ครับพี่น้องนะครับนี่เลยมาฮอดบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับลูกชายก็บ่ได้ไปรับแม่น้ำดอกมื้อนี้นะครับมาฮอดนี่เลยนะครับก็มารับกันได้บาดนี่ <laughs> ไปครับพี่น้องไปเปิดเบิ่งนะครับว่าสิได้อีหยังแน่นะครับนี่เลยนะครับมีตำบักฮุ่งนะครับอุ้ยหอมเพิ่นว่านะครับตัวนี้แม่ค้าเพิ่นตำให้เพิ่นสิฝานแบบไอ้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ไหมครับพี่น้องนะครับเป็นตาแซ่บอยู่เด้ผมว่าตำบักฮุ่งแล้วก็สิมีนี่เลยนะครับเปิดเบิ่งปลาป๊าดตัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs> ตัวนี้หางมันนะครับหางมันขาดมันว่า <laughs> นะครับพี่น้องแล้วก็นี่เลยนะครับน้ำจิ้มก็สิได้มาสองอย่างครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มถั่วตัดครับแล้วก็มีเส้นหมี่นะครับพวกผักก็ให้มาบักหลายหนึ่งได้ครับพี่น้องเบิ่งแน่นะครับเอาเทลงเบิ่งนะครับว่าเป็นแนวใด นี่เลยนะครับป๊าดนะครับเป็นตาแซ่บอยู่ได้ครับพี่น้องเนื้อปลาแบบขาวขาวปลาตัวบักใหญ่หนึ่งนะครับพุ่นนะนะครับ นี่เลยนะครับซีมคำแรกนะครับใส่สองอย่างไปเลยนะสีภรรยานางบอกว่าจังซี่นะครับแล้วก็ใส่เส้นในนะครับอุ้ยปอมปอมเข้าปากพะนะแซ่บบักคักเลยเพิ่นว่ายกนิ้วให้อีกคือเก่าครับมาเบิ่งที่ผมบัดนี้ครับเอาปลาใส่แบบนี้ แล้วก็เอาตำบักฮุงใส่บัดนี้ครับพี่น้องใส่น้ำตำบักฮุงในจักหน่อยนึงเอาปอมปอมยัดเข้าปากคือกันอุ้ยนะครับแซ่บสุดยอดอีหลีนะครับหรือว่าสิกินแบบนี้ก็ได้ครับเอาแบบเมี่ยงเนาะผมใส่เป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะครับใส่ผักนางเลิศนะครับป้อมใส่ปากนะครับปาดนะครับกินแบบเมี่ยงก็แซ่บคือกันนะครับหอมผักนะครับหอมผักหอมสมุนไพรเอานะครับมาแซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้ครับพี่น้องนะครับกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวซ้ำสรุปแล้วนะครับบักฮุงที่ผมยำไว้บ่ได้ตำซ้ำ <laughs> นะครับเอามาจากร้านเอาก็แล้วกันมื้อนี้นะครับตัวบักฮุงที่สับไว้ก็เลยเอาใส่ถุงเข้าตู้นะครับไว้ตำกินมื้อหน้าก็ได้ <laughs> เอานะครับนี่แหละครับพี่น้องนะครับเลิกงานมาบ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้นะครับเฮาก็ซื้อกินเอาแบบนี้นำแน่บางมื้อก็เฮ็ดบางมื้อก็ซื้อกินแบบนี้ล่ะแต่ว่าส่วนมากนะครับก็สิเฮ็ดกินซะส่วนหลายกว่าเพราะว่ามันมีเวลาหลายแน่นะครับพี่น้องเลิกมาหาโมงแลงก็มีเวลาเฮ็ดอีหยังหลายๆอย่างนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเวลาเฮาเฮ็ดกินเฮาก็ได้กินตามใจปากเจ้าของพร้อมนะครับแถมเฮ็ดกินมันบ่ได้กินแค่คาบเดียวน่ะนะครับมันได้กินหลายคาบพร้อมบางทีก็กินยามมื้อเช้านำบางทีก็ห่อมากินเที่ยงนำเอานะครับพี่น้องขอตัวกินข้าวก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ